สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคน พ้อกับผมป๋าเขิ่งเซิ้งแซบอีกแล้วครับ มื้อนี้ผมสิพามาเอาเป็ดน้อยที่ผมอนุบาลไว้ มันใหญ่แล้วครับ สิเอาไปลงไว้ในคอกมัน นี่ครับ มันตัวใหญ่แฮงแล้ว ผมสิเอาลงไปใส่คอก อย่าดิ้นนี่ละ ผมอนุบาลไว้ประมาณเดือนละ คือประมาณเดือนละครับ 3-4 อาทิตย์ ใหญ่ ใหญ่พอสิเอาลงไปไว้เลี้ยงในคอกแล้วครับ อยู่จังซี่มันแออัด ตัวใหญ่แล้วครับ ไป ย้ายคอกไปให้ไปอยู่หม่องที่มันวิ่งได้สะดวก รวดเร็ว กินข้าวกินน้ำได้สะดวกหม่องนี้นี่ นี่ครับ คอกเป็ดที่ผมอนุบาลไว้แล้ว ผมก็จะมาปล่อยลงนี่ก่อน ซุมนี้รุ่นนั้นหาหกเจ็ดตัวครับ แต่ว่ามันเหลืออยู่จักตัวบุญ เหลืออยู่สี่ห้าตัว ห้าตัวแล้ว มันก็ใหญ่แล้วครับ นี่ ผมมาปล่อยไว้คอกนี้ เพิ่งคอก ผมเอามาเป็ดน้อยอนุบาลไว้ครับ นี่ สิเอามาปล่อย จะซุ่มรุ่นพี่มัน เอาอีหล่า เอา แล่นได้หรือมึงบาด เอาไปทีละตัว ไป แล่น แล่น เอา แล่นได้ครับ มันอยู่ในถังน้อยๆ ที่ผมใส่ไว้ มันบ่ทันได้ออกกำลังแล่นจักเทื่อ เอามาปล่อยลงจังซี่ เบิ่งครับ มันตื่นเต้น <laughs> เจ็ดตัว ตัวใหญ่ๆ แล่นมาเบิ่งมันล่ะ <coughs> ขออภัยครับ ตากฝน ผมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตากฝนซุมื้อ ฝนก็พอรินๆ นี่แหละครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เป็นหวัดแหน่นิดหน่อย ตัวนี้มันก็ใหญ่เติบแล้วครับ ว่าสิจับออก เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งมื้อแลงก่อน ถ้ามันรังแกตัวน้อย ผมก็สิจับออกจักสามสี่ตัว บ่เป็นหยังนะ เป็ดตัวนั้นมันก็ไปอยู่กับเป็ดน้อยเฉยครับ ดูแลกันอยู่ นี่ เดี๋ยวมันก็สิเอาข้าวอาหารให้มันนะครับ เป็ดซุมนี้ผมบ่ได้เกลือมัน นี่ครับ มันเหลืออยู่นี่ก็สิเทออก หัวอาหารผสมกับข้าวปลายนะครับ เดี๋ยวมันมากินของมันเองนะครับ เดี๋ยวมันก็มากินของมันเอง เทออกก่อน ตัวใหม่ลงไว้ ปกติมันมีไก่น้อยคือกันล่ะครับอยู่นี่ แต่ว่ามันใหญ่หมดแล้ว มันออกหมด มันก็เลยเป็นเอาไว้ให้เป็ด ถ้ามันใหญ่ จะให้ฝึกให้ตัวน้อยๆมันกินข้าวเปลือกนำครับ ข้าวเปลือกมันราคาบ่ค่อยดีช่วงนี้ ผมเลยเอามาเลี้ยง ถึงใส่กับหัวอาหาร ใส่กับข้าวปลายนำครับ พุ้น มันไปอยู่พุ้น นี่คือน้ำ เทน้ำเก่าออกก่อนครับ น้ำเก่า เฮาสิได้เอาน้ำใหม่มาใส่ นี่ครับมันกิน เอากินไปอีหล่ากินไป เหลือๆจั่งซี้ กวาดออก มันบ่ค่อยกิน เฮาเอาไปหว่านให้อีกคอกหนึ่งเนาะครับ ซุมนั้นมันใหญ่แล้ว มันมีทั้งไก่ทั้งเป็ด ก็ปล่อยให้มัน อันนี้อยู่นี่ เอาไว้โดนฝนตกใส่เดี๋ยวมันก็เป็นหน่อครับ น้ำตัวนี้เราก็ล้างออก เคาะออก เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำใหม่ให้มัน นี่แล้วก็เอาออก งั้นเราก็เปลี่ยนน้ำใหม่ให้ อันนี้คือน้ำ เปลี่ยนน้ำใหม่ให้ประจำแล้วครับ น้ำมันดำ มัน โอ้ย เป็ดเนาะ มันจุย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  จักอิหยังไปหยัง น้ำมันก็สกปรก เราก็จะมาเทน้ำใหม่ให้มัน มันแล่นมาละ เป็ดน้อย นี่ตัวหนึ่ง <laughs> บ่เคยแล่น แล่นนี่ล่ะ ลุกเบิ่ง ลุกเบิ่ง เป็นจั่งใด เออ แล่นได้อยู่ ไป เออ ไปอยู่นำกันพุ้น พุ้น เออ อันนี้เปลี่ยนน้ำใหม่ให้ครับ อันนี้ก็เฮ็ดน้ำไว้จั่งซี้แหละครับ เป็ดน้อยมันยังกินได้ ใส่ถังใหญ่หลายมันปีนลำบาก นี่นะครับ ผมก็สิมาเลี้ยงไว้ตรงนี้แหละ จนมันใหญ่ นี่ใหญ่ส่ำรุ่นนี้ แล้วผมสิจับออกแล้วครับ สักพักหนึ่ง ผมเบิ่งก่อนว่า มันใหญ่แฮง มาจับออกไปไว้อยู่กับไอ้ซุมรุ่นใหญ่อยู่ทางอีกคอกหนึ่ง นี่ครับ นี่ คอกนี่สิเป็นเป็ดรุ่นใหญ่แล้ว ซุมนั้นพอขายแล้วครับ ใหญ่หมด นี่ เอากินเบิ่งอีหล่า แซ่บบ่ <laughs> นี่ครับ รุ่นมื้อนี้แหละ นี่ เศษที่มันเหลือๆ ผมก็สิมาหว่านลงนี่แหละ เป็ดซุมใหญ่ๆ มันมากิน นั่นครับ นั่นคือเป็ดซุมใหญ่ๆ ใหญ่แล้วครับ ซุมพอขายแล้วครับ ขายไปเกือบหมดแล้วแหละ เหลืออยู่ห้าหกตัว เป็ดผมเหลือบ่หลายแล้ว ได้รุ่นน้อยซุมนี้ขึ้นมาเพิ่มอีก ตัวนี้ ตัวรุ่นพี่มันประมาณห้าตัว รุ่นผมมาปล่อยวันหนึ่งก็เจ็ดตัว เพิ่มมาอีก 10 กว่าตัวครับ แม่พันธุ์ซุมอีกคอกหนึ่งนั่น อันนั้นอยู่ก็มีครับ หมายถึงว่ามันกำลังหมอบอยู่ก็มี หมอบผมก็สิเอาไปอนุบาลจังซี่แหละครับ อนุบาลแล้วผมจักเกือบเดือนหรือเดือนหนึ่งให้มันใหญ่พอ มันใหญ่สามารถแล่นได้ ส่งเสริม เขาเอิ้นหยังอะ เลี้ยงดูเจ้าของเองได้ ดูแลตัวเองได้อะ ก็มาปล่อยลง แล้วก็เอาเหยื่อเอาน้ำมาให้มันจังซี่แหละครับ จนกว่ามันสิใหญ่ครับ อันนี้คือเกลือเป็ดน้อย หลังจากนั้นผมก็จะไปเกลือหมู เกลือไก่ เกลือเป็ดทางพุ้นเนาะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่ติดตามชมสู่คู่สู่คน อันนี้คือคอกปลาดุก ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ หวยก็สิออกล่ะ อย่าเจ็บอย่าจนครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ